นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้ากระรอกดวงดาว ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูง เจ้ากระรอกชื่อดาวกำลังเล่นกระโดดโลดเต้นอยู่บนกิ่งไม้ กับเพื่อนสาวชื่อเมฆที่เป็นนกตัวน้อยที่มีขนสีฟ้า สองเพื่อนรักสำรวจรอบๆ และค้นพบความลับของป่าแห่งนี้ วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังสนุกสนาน ดาวและเมฆพบกับต้นไม้ยักษ์ที่มีประตูทองคำอยู่ในลำต้น พวกเขาตกลงใจที่จะเปิดประตูนั้นเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเปิดประตูออกไปพวกเขาเข้าสู่อาณาจักรของสัตว์เวทมนต์และได้พบกับเจ้าช้างยักษ์ชื่อฟ้า ที่มีปีกสวยงามเจ้าช้างยักษ์บอกให้พวกเขาสำรวจอาณาจักรนี้ด้วยกัน ดาวและเมฆต้องช่วยฟ้าในการค้นหาผลไม้เวทที่หายไป เพื่อทำให้ป่าแห่งนี้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พวกเขาออกเดินทางเพื่อค้นหาผลไม้ในป่าลึก ระหว่างการเดินทางดาวและเมฆพบกับอุปสรรคหลายอย่าง เช่น แม่น้ำที่เชี่ยวกรากและภูเขาสูง พวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อหาทางข้ามและไม่ยอมแพ้ ในที่สุดพวกเขาก็พบกับผลไม้เวทในถ้ำที่ซ่อนตัวอยู่ และต้องเผชิญหน้ากับมังกรสีเขียวที่คอยเฝ้าผลไม้นั้น เพื่อจะได้มันมาช่วยกัน ด้วยความคิดสร้างสรรค์และชาญฉลาด ดาวและเมฆใช้ความสามารถของพวกเขาช่วยกันหลอกล่อมังกรจนสำเร็จ ทำให้พวกเขาได้ผลไม้เวทกลับมา เมื่อกลับถึงป่าดาวและเมฆช่วยฟ้าทำให้ป่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ทุกสัตว์ในป่าร่วมกันเฉลิมฉลองความสำเร็จและมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ ในคืนที่เต็มไปด้วยดาวดาวและเมฆนั่งอยู่บนกิ่งไม้ มองไปที่ดวงดาวพูดคุยกันเกี่ยวกับการผจญภัยที่พวกเขาได้ร่วมกัน และรู้ว่ามิตรภาพคือของขวัญที่มีค่า ดาวและเมฆรู้ว่าจะไม่มีวันลืมการผจญภัยครั้งนี้ และจะคอยช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่อง เพราะเพื่อนแท้คือของขวัญที่สำคัญที่สุด และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ เพื่อนแท้คือของขวัญที่สำคัญที่สุด นิทานเรื่องการผจญภัยของเจ้าช้างน้อยบลู ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูง และดอกไม้หลากสี เจ้าช้างน้อยบลูนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เขามักรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กจิ๋วเมื่อเทียบกับเพื่อนๆ แต่วันนี้เขาตัดสินใจที่จะเป็นผู้กล้าและออกไปสำรวจโลกกว้าง บลูเดินต่อไปและพบกับเจ้าลิงชื่อช็อกโก้ที่เล่นอยู่บนต้นไม้ ช็อกโก้ยิ้มให้บลูและบอกว่า ถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือในการผจญภัย ก็ให้มาหาเขาได้ตลอดเวลาบลูรู้สึกดีใจที่มีเพื่อน ขณะที่บลูเดินต่อไป เขาได้ยินเสียงน้ำไหล เขาเดินตามเสียงนั้นไปจนพบกับลำธารใส เจ้ากบชื่อกรีนกำลังกระโดดไปมาบลูตัดสินใจขอให้กรีนสอนเขาเกี่ยวกับการว่ายน้ำ กรีนช่วยสอนบลูให้ว่ายน้ำในลำธาร บลูรู้สึกตื่นเต้นและกล้าหาญมากขึ้น เขาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองสามารถทำได้ทุกอย่างเมื่อมีเพื่อนอยู่ข้างๆ หลังจากว่ายน้ำเสร็จบลูและกรีนได้ยินเสียงร้องของนกน้อยชื่อบีเพนที่ติดอยู่บนกิ่งไม้สูง พวกเขาตัดสินใจช่วยบีเพนให้กลับไปที่รัง บลูใช้ความแข็งแรงของเขายืนให้กรีนกระโดดขึ้นไปช่วยบีเพน ขณะเดียวกันบีเพนก็ร้องเพลงให้กำลังใจพวกเขา สุดท้ายพวกเขาช่วยบีเพนได้สำเร็จ บีเพนขอบคุณบลูและกรีนและชวนพวกเขาไปเที่ยวในป่าสีสัน บลูรู้สึกมีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนใหม่ ในระหว่างการเดินทางบลูพบกับเพื่อนใหม่อีกมากมาย ทั้งเจ้ากระต่ายชื่อฟลัฟฟี่และเจ้าหมูชื่อพิงค์ ทุกคนต่างช่วยเหลือกันสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง เมื่อถึงเวลาบอกลาบลูรู้สึกเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาได้เรียนรู้ว่าการมีเพื่อนและการช่วยเหลือกันสามารถทำให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้น บลูกลับบ้านด้วยใจที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความรัก เขารู้แล้วว่าความเชื่อมั่นในตัวเองคือกุญแจสำคัญในการทำให้เขาเป็นเจ้าช้างที่เก่ง และสามารถช่วยเหลือเพื่อนอ่อนได้ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ ความเชื่อมั่นในตัวเองคือกุญแจสู่ความสำเร็จ
นิทานเรื่องการเดินทางของเจ้าหมึกน้อย เจ้าหมึกน้อยชื่อมุกกี้อาศัยอยู่ในทะเลที่สวยงาม มุกกี้มักฝันถึงการผจญภัยในที่ห่างไกล มุกกี้มองเห็นเกาะเล็กๆที่มีสีสัน และคิดว่ามันน่าสนใจมาก วันหนึ่ง มุกกี้ตัดสินใจออกเดินทางไปยังเกาะนั้น เพื่อลิ้มลองประสบการณ์ใหม่ๆ ในขณะมุกกี้เดินทางไปยังเกาะเขาได้พบกับเต่า ชื่อเต๋า ซึ่งกำลังว่ายน้ำช้าๆ เต่าบอกให้มุกกี้รู้ว่าที่เกาะนั้นมีไข่มุกที่สวยงามมาก ถ้ามุกกี้ต้องการไปต้องช่วยเต่าด้วย มุกกี้จึงตัดสินใจชวนเต๋าไปด้วยกัน เมื่อทั้งสองมาถึงเกาะพวกเขาได้พบกับปลาเรนโบว์ชื่อรินที่กำลังเล่นอยู่ มุกกี้และเต๋าเล่าให้รินฟังเกี่ยวกับไข่มุกที่ต้องการหา รินตัดสินใจเข้าร่วมและเสนอให้ช่วยนำทางไปยังที่ที่ไข่มุกอยู่ ในระหว่างการเดินทางพวกเขาเจอกับอุปสรรคมากมาย เช่น หินใหญ่และกระแสน้ำที่แรง แต่ด้วยความร่วมมือกัน ทั้งสามเพื่อนช่วยกันข้ามผ่านอุปสรรคได้สำเร็จ มุกกี้รู้สึกตื่นเต้น และมีความสุขมากที่มีเพื่อนๆ อยู่เคียงข้าง ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงสถานที่ที่ไข่มุกซ่อนอยู่ แต่ตรงนั้นมีการ์ดเฝ้าหน้าประตูเป็นมังกรทะเลที่ใหญ่ เขาไม่ให้ใครเข้ามา ถ้าไม่มีการทดสอบพวกเขาจึงต้องหาวิธีเพื่อเอาชนะการทดสอบนี้ มุกกี้และเพื่อนๆต้องใช้ความร่วมมือกันในการตอบคำถามของมังกรทะเล พวกเขาใช้ความคิดสร้างสรรค์และความรู้ที่ได้เรียนรู้มา โดยแบ่งปันกันจนสามารถผ่านการทดสอบได้สำเร็จ มังกรทะเลประทับใจและอนุญาตให้พวกเขาเข้าไป เมื่อเข้ามาในที่แห่งนั้น พวกเขาพบไข่มุกที่สวยงามที่สุดในโลก มุกกี้ตื่นเต้นมาก และคิดว่ามันมีค่ามาก แต่เขาก็รู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมิตรภาพที่พวกเขาได้สร้างขึ้นร่วมกัน มุกกี้ตัดสินใจที่จะแบ่งปันไข่มุกที่ได้กับเพื่อนๆ และกลับบ้านพร้อมกัน พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการทำสิ่งดีๆ ร่วมกันนั้นมีค่ามากกว่าการมีของมีค่าเพียงอย่างเดียว เมื่อถึงบ้านทุกคนต่างมีความสุขและประทับใจกับการผจญภัยที่ได้ผ่านมา ทั้งสามยังคงเป็นเพื่อนกันและช่วยเหลือกันอยู่เสมอ มุกกี้รู้ดีว่าเมื่อมีเพื่อนที่ดี ร่วมมือกันก็นำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และนี่คือคติสอนใจของเรื่องนี้ เมื่อเราร่วมมือกันย่อมสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้